เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับตะขบอีกแล้วนะวันนี้ผมจะมาเปิดกาชา40ลูกนั่นเองพาไปดูนี่ไง40ลูก ผมได้ไปรับที่นายกมาละเมื่อกี้เนี่ย นี่จะมาเปิดใต้ต้นกล้วยนี่เลยนะจะหมานแล้ววะหมานก็คืออะไรก็คือดวงดีนั่นแหละสำหรับผมเนาะเขาเรียกว่าหมานโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยว่าจะได้ไหม ได้ของดีไหมประมาณนี้ เอาล่ะมาใช่ดีกว่าวะ ใช่กล่องแรกกดเอา กล่องแรกมา
ต้องสูตรเข้ามาแล้วบอกนะเนี่ยไปเปลี่ยนละ บอกต้องรอบัตรแก๊งเดี๋ยว
เอ้ยได้เงินว่ะ ได้เงิน600 บาทไปจะเปิดรัวๆกันเลย
ไม่โทษครับโทษโทษ
มาขอกล่องตีเฟลสักอันก็ได้ เงิน900ไม่มีสูตรอะไรก็คือเปิดไปเลยนะผมนะไม่มีสูตรหรอก ไม่มีสูตรหรอก เปิดเลย แสง ถ้าดวงดีก็ได้ถ้าดวงไม่ดีก็ไม่ได้ แต่จริงเขาบอกว่ามันมีรถอยู่รถอะไรนะ รถ อะไร20,000มั้งคันละ20,000อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจอ่านมาไม่ครบถ้วน ของสวย สองมันหนึ่งอัน ถ้าผมว่ามีสักพันลูกที่เปิดจะเมื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ย ของตีโต้ แดง500มันเป็นโยกๆนะเดินมาหน่อย เอ๊ะตรงนี้ไม่หมานว่ะลองเข้ามาในสภาหน่อยสิหมานว่ะไม่หมานว่ะใต้ต้นกล้วยไม่หมานว่ะ ลงไม่ดีว่ะใต้ต้นกล้วย เห็นแม่บอกแล้วเข้ามา ในกล่องสมรส ก็ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มหมดแหละแต่นี้เนี่ย แต่มดเนี่ยคุ้มเลย <laughs> กองสวย ไป20 ลูก เปิดโดดนี่ฮาแตกเลยเนี่ย40 ลูกเนี่ยฮาแตกเลย อุ้ยกอง กองไม่ได้ ขายกล่องซีเซล ยูเรเนียมยังไม่ออกเลย เอ๊ะเงินแดง จะกี่ลูกวะเนี่ยกดจับๆเลย นี่เงินดอกเงินแดงออกบ่อยวะสงสัยผมนี่จะเป็นสายดำสายเงินแดงเนี่ยสายงานดำไม่ใช่สายดำ เคสไบเบเนียม ยังไงก็ได้เงินก็ดีอะเพราะว่าผมจะเอาไปซื้อรถ 1,000เหลือ11 ลูก มาต่อเลย เอ้กล่องเขียวๆผมยังไม่ได้เลยวะ ว่าผมมีเหรอวะ มีตู้เรามันไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ผมพูดมั่ว นี่ไงได้สักทีไอ้กล่องเขียวๆนี่ ลูกสุดท้าย โอ้โหทุกท่ายได้เฉยเลย ได้กล่องที่ฟิลกี่ลูกวะกล่องที่ฟิลมา4ลูกกล่องตีตู้มา2ลูก ซูเปเนียม1อันแดง6,500เงินเขียว 15,000 บาท เรามาเปิดอันนี้ต่อเลยเปิดไอ เอาสีเขียวนี่ก็ กล่องตีตู้ อ๋อ แต่เล็กแท่งแล้วก็ อะไรวะอ๋อเพชร อ๋อเป็นเซตตีตู้เลยอ๋อเข้าใจละ เข้าใจละ แล้วรถมันได้ยังไงวะ รถหน้ากล่องแดงหรือเปล่าวะ
กิฟมา
ไม่แน่ใจอะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ
193
บอกผมด้วย
กิฟมาเลยจะสภาจะปิดได้ไงอะ
เอาแล้วสภาปิดแล้วเอาอะไรวะ นี่แต่ไบโบเนียม
193
ล่าสุดมีใครไปไหม
ปูน
เคสตกปลาเคสบัฟใช่ไหม
แล้วไหนบอกว่า 40 เมตร ไม่มีพอ
ไปยัง
ใครเอาเงินนะ
อุ้ยถ้าได้กล่องอันนี้เยอะๆนะ คุ้มว่ะ คุ้มเลยนะ
อยู่ไหน
เอาไว้ยัดตู้คุ้มเลยตัง 3,000
มันมีเคสบัฟอยู่ตรงป่าไปหรือยัง
โลกา โลการโลการ
ได้รถปะครับได้รถปะครับ
ยืมรถหน่อย
ไม่มีเขากดเคสมาไงแล้วหนูไปตอนแรกหนูไปแล้วมัน
มีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวพอจุมไปเลเวลนะ
เนี่ยหนูไม่เห็นศพเขา
ได้บัตรเฟลปะ
มันยัง
บัตรเฟลอะ
โอเคหมดละได้ปูนมา20ลูกแล้วก็พวกเป็นนั่นก็จะเป็นชุดตีตู้ชุด
ลองเปิดดู มีอะไรบ้าง
สีเฟลประมาณนี้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
เคส ไม่ไหว
ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบก็ไปต้องกดไลค์หรือกด subscribe ก็ได้ถ้าใจคุณอยากกดอยู่แล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า
ถามว่าหนู เคส